พฤหัสย้ายอีกแล้วก่อนจะไปฟังนะครับลำดับแรกทุกคนนะครับต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับเน้นย้ำนะครับผมพูดคำว่าลัคนาราศีนะครับไม่ใช่ราศีแบบทั่วไปที่เข้าใจนะครับเพราะว่าช่องของเรานั้นเนี่ยเน้นให้คำทำนายนะครับหรือว่าบทวิเคราะห์แบบเฉพาะเจาะจงครับซึ่งการจะเฉพาะเจาะจงได้นั้นเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยต้องรู้ลัคนาราศีของตัวเองครับโดยเราได้เตรียมเครื่องมือนะที่จะให้คุณได้ตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็คนะว่าคุณเป็นลัคนาราศีอะไรนะครับเพียงคุณ add ไลน์นะเปิดไลน์ก่อนแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับใส่ at นะตัว at ที่เป็นเหมือน at เวลาเราเขียนอีเมลเนี่ยนะครับ @ซินแสนะ ZINZAE นะครับเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ add ไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยกดไปที่ปุ่มผูกดวงครับจากนั้นเนี่ยใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ดด้วยนะครับ456นะตรงนั้นเนี่ยลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเราเลื่อนดูนะครับเราจะเห็นลัคนาราศีอยู่ตรงกลางสีทองนะครับตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่จะใช้ในการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจงได้ครับทำไมต้องใช้ลัคนาราศีครับเพราะว่าราศีแบบทั่วไปนั้นเนี่ยเป็นการดูดวงแบบเหมารวมครับเช่นคุณเกิดเดือนเมษาคุณเป็นราศีเมษจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมก็พอได้แต่ไม่แม่นครับแล้วก็ไม่ตรงด้วยครับแต่ถ้าเราใช้ลัคนาราศีไม่ว่าเราจะเกิดวันไหนเดือนไหนเราสามารถเป็นได้ทั้ง12ลัคนาราศีเลยครับโดยเราจะใช้เวลาเกิดครับเป็นตัวกำหนดนะในการคำนวณเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเริ่มฟังอยากให้ทุกคนเนี่ยติดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยนะครับให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดหรือฟังไปผิดนะครับเท่ากับที่ฟังไปเนี่ยไม่ได้ฟังของตัวเองแต่ไปฟังเรื่องราวของคนอื่นครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอเน้นย้ำนะครับก่อนที่จะเริ่มนะขอให้ทุกคนรู้จักลัคนาราศีของตัวเองที่ถูกต้องก่อนนะครับลัคนาราศีต้องได้จากเวลาเกิดราศีแบบทั่วไปคือเป็นการดูแบบเหมารวมซึ่งไม่เฉพาะเจาะจงครับลัคนาราศีพิจิกครับดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่ง1นาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่8เมษายนไปจนถึงวันที่19เมษายนปีหน้า ไม่ได้ปีเดียวกันนะครับถ้าปีเดียวกันเนี่ยก็คือแค่11วันแต่อันนี้คือ8เมษายนปีนี้ไปจนถึง19เมษายนปีหน้าแปลว่าปีกว่าๆนะปีกว่าๆนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับลัคนาราศีพิจิกบ้างก็ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดาวพฤหัสย้ายเข้ามาที่ช่องบริวารครับแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกน้องดีบริวารดีบริวารมีความรู้ความสามารถเป็นไปตามดาวพฤหัสเลยเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งความรู้ความสามารถครูบาอาจารย์การบอกการสอนนะครับแปลว่าเข้าที่ช่องบริวารเราก็ได้บริวารแบบดาวพฤหัสนะครับมีคนเก่งมาเป็นลูกน้องบริวารงั้นดีไหมดีนะครับมีลูกน้องเก่งดีกว่ามีลูกน้องกระจอกบางคนเนี่ยเจ้านายบางคนนะครับไปอิจฉาลูกน้องนะครับแหมลูกน้องเก่งกว่าหาทางกลั่นแกล้งมันลูกน้องเก่งกว่าไม่เลื่อนขั้นให้เขาใจเขาใจเรานะครับวันที่เราเป็นลูกน้องเนี่ยแล้วเราเก่งมีความสามารถถามตรงๆถามโกงๆนะถามจากใจข้างในเลยนะเราอยากให้หัวหน้าเราเห็นว่าเราเก่งมีความสามารถหรือเราอยากให้หัวหน้าเรากีดกันเราวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นลูกเป็นเจ้าคนนายคนนะเป็นหัวหน้าคนนะก็เหมือนกันถ้าลูกน้องเราเก่งมีความสามารถคุณต้องรีบตบรางวัลเพราะอะไรเพราะว่าคุณว่าคนเก่งๆเนี่ยคนอื่นเขาต้องการไหมคนอื่นเขาก็ต้องการถ้าคุณไม่ต้องการนะเอาเลยคุณปล่อยเลยนะคนอื่นเขาจะได้ลูกน้องเก่งๆของคุณไปใช้งานเนี่ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักให้กำลังใจคนนะครับบางคนเนี่ยลืมนึกไปนะครับยิ่งใกล้ชิดยิ่งเป็นลูกน้องกดหัวมันเลยจิกใช้มันนะครับคิดว่ามันไม่มีทางออกโอ้โหคิดแบบนี้เนี่ยใจแคบมากๆเพราะอะไรโลกยุคนี้แล้วคุณไม่มีใครเขาง้อใครกันแล้วนะครับนะเขาไม่พอใจเขาก็ลาออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แบบนี้เนี่ยเรายิ่งต้องรักษาเอาไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้ลูกน้องดีๆนะถ้าเป็นเรื่องของบุตรหลานก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะจากบุตรหลานเช่นลูกสอบได้รางวัลดีนะลูกได้รางวัลเกียรติยศอะไรก็บ้าไปนะเหมือนกันลูกเราก็เหมือนกันนะครับเราก็อย่าคิดว่าลูกเราเนี่ยจะมาอยู่ใต้อานัตเราตลอดไปเคยได้ยินไหมครับพ่อแม่เลี้ยงลูกเนี่ยเลี้ยงได้แต่ตัวนะครับแต่จิตใจเขาเนี่ยสมองเขาเนี่ยคุณเลี้ยงไม่ได้ยังไงคุณก็เลี้ยงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใน1ปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆแล้วนะครับที่เราจะมีบริวารที่มาช่วยเหลือเรานะครับถ้าใครมีดาวในช่องนี้นะก็คือในช่องตำแหน่ง1นาฬิกานะครับก็จะมีรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับตรงนี้เป็นภาพกว้างที่ไม่มีดาวละทีนี้ผมจะเจาะลึกเป็นดาวละถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณมีดาวอะไรนะครับไม่ต้องงงอย่าเพิ่งพิมพ์มานะว่างงอะไรอ่ะงงฟังสิฟังก่อนนะครับคุณก็ไปเพิ่มเพื่อนทางไลน์กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยกดเข้าระบบนะครับแล้วคุณก็จะเห็นบาร์โค้ดชีวิตที่เป็นวงกลมของตัวคุณเองนะคุณก็มองไว้ที่ตำแหน่ง1นาฬิกามีดาวหรือเปล่าข้างในมีดาวหรือเปล่านะข้างในเนี่ยเรียกว่าดาวจริงนะครับคุณก็ดูเลยว่าอ่ะเรามีดาวอะไรถ้าสมมุติว่าคุณมี0อยู่ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าดาวพฤหัสหรือหมายเลข5เนี่ยมันจะย้ายมามันก็จะมาเจอกับ0เป็นคู่ดาว50พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องรู้ความหมายละ50แปลว่าอะไรครับ50ก็แปลว่าเก่งเรื่องยากแปลว่าบริวารเนี่ยทำเรื่องที่โหน้อยคนจะทำได้นะครับแปลว่าเขาเก่งในเรื่องที่หาตัวจับยากเลยทีเดียวนะครับอยากให้เขาทำอะไรยากๆบอกเขาไปเลยเดี๋ยวเขาทำให้จัดให้นะดีไหมดีงามเลยนะถ้าเกิดสมมุติมี1อยู่ก็จะกลายเป็น51แปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับแปลว่าคุณเองเนี่ยจะเห็นความดีงามของบริวารคุณแล้วคุณก็อยากจะตบรางวัลคุณก็อยากที่จะให้กำลังใจเขาหรือว่าคุณที่จะอยาก ให้รางวัลเขาให้เขามีกำลังใจในการทำงานนั่นเองนะครับผู้ใหญ่ก็คือตัวคุณนั่นแหละถ้าเกิดสมมุติว่ามี2อยู่อันนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า52มันแปลว่าต้นร้ายปลายดีก็หมายความว่าช่วงแรกๆเขาอาจจะทำอะไรไม่สะดวกนิดนึงตะกุกตะกักไม่ราบรื่นนะครับแต่พอคุณดูแล้วเนี่ยคุณอาจจะเข้าไปช่วยเขาหน่อยหรือว่าเข้าไปแนะนำเขานิดนึงเขาก็ทำได้ดีขึ้นนะครับก็สุดท้ายแล้วก็จบด้วยดีนั่นเองถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลข3อยู่นะครับก็คือดาวอังคารนะ5เจอ3แบบนี้นะครับก็เรียกว่าคู่53ก็คือคู่อภิสิทธิ์นะครับคู่นี้นะครับแปลว่า คุณเองเนี่ยจะให้อะไรพิเศษกับลูกน้องนะซึ่งเป็นสิทธิพิเศษให้เขาเนี่ยเหมือนกับติดอาวุธอะนะคุณเคยดูคุณเคยได้ยินรามเกียรติ์ไหมรามเกียรติ์เนี่ยเรื่องราวเกิดขึ้นจากเหล่าบรรดามารกับเทพเนี่ยยักษ์กับเทพเนี่ยนะครับไปขอพรกับพระศิวะใช่ไหมครับแล้วพระศิวะเนี่ยพระอิศวรนะครับหรือว่าพระศิวะเนี่ยนะครับก็ให้อาวุธอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือให้อภิสิทธิ์อะจนเกิดเรื่องราวมากมายอย่างเงี้ยประมาณแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดมีเลข4อยู่ล่ะครับเลข54เนี่ยเขาเรียกว่าคู่ สติปัญญาก็หมายความว่าคุณเองเนี่ยก็จะมีการศึกษาพูดคุยกับบริวารนะมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันอ๋อเธอทำแบบนี้ พี่เห็นดีเห็นงามด้วยเธอทำแบบนี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือมีการแลกเปลี่ยนความรู้กันถ้าเกิดเป็น55นะครับก็แปลว่าคู่คุณธรรมโอ้โหลูกน้องคุณเนี่ยจะใฝ่รู้ใฝ่คุณธรรมนะมีอะไรก็มาสอบถามคุณอยากให้คุณสอนอยากให้คุณบอกนะครับนะคุณก็สอนเขาด้วยความ เอ็นดูนะสอนเขาด้วยความที่เมตตาแล้วกันนะครับแล้วก็มีเลข6อยู่นะครับ56เนี่ยแปลว่าคู่สุขสบายครับงานอะไรต่างๆหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันดูง่ายนะสำเร็จง่ายสำเร็จเร็วราบรื่นดีนะครับอันนี้ดีงามมากถ้ามีเลข7นะครับเป็น57แปลว่าคู่ขัดแย้งต่างวัยอันนี้ให้ระวังครับระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะกันได้ถึงแม้ว่าเขาเก่งแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่านอกกรอบล้ำเส้นไม่เหมาะสม นะคุณก็คุยกับเขาดีๆน้องลองฟังความคิดเขาก่อนว่าทำไมไหนทำไมถึงทำแบบนี้ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิอะไรมันทำให้เธอคิดว่าการทำแบบนี้มันจะส่งผลดีบ้างอย่าเพิ่งไปกล่าวโทษหรืออย่าเพิ่งไปตัดสินเขาว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะบางทีคุณไม่รู้นะภาพในหัวเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนภาพเดียวกับคุณซึ่งภาพของเขาเนี่ยเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยคุณอาจจะทึ่งก็ได้ใช่ไหมคุณอาจจะแบบโอ้โหคิดได้ยังไงอ่ะนะ ถ้ามีเลข8อยู่นะครับก็จะเป็น58 58แปลว่าคู่ เล่ห์เหลี่ยมนะอันนี้คุณก็จะมีลูกน้องที่เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเลยคุณอาจจะตามไม่ทันเลยแหละนะความคิดเขาเนี่ยล้ำไปหลายขุมเลยนะครับถ้าเป็นการ เดินหมากนะหรือว่าเป็นการเดินเกมหมากรุกเนี่ยก็เรียกว่ามองข้ามช็อตไปหลาย step นั่นเองนะถ้าเกิดมีเลข9อยู่นะครับก็จะเป็น59ครับ5995แปลว่าคู่ปาฏิหาริย์นะครับก็เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะหรือว่าเทคโนโลยีนั่นเองคุณอาจจะได้ลูกน้องที่เก่งแบบ IT มากๆทันสมัยมากๆนะครับมาช่วยงานนะครับตรงนี้ก็เป็นทั้งหมดของการเจาะลึกนะสถิติของดวงดาวนะครับที่เป็นความหมายระหว่างดาวจรเจอกับดาวจริงนั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่มีดาวนะครับก็แปลว่ามีแค่เรื่องราวภาพกว้างๆอย่างที่บอกในตอนต้นนะครับไม่ต้องตกใจทีนี้ถ้าใครงงอยู่นะก็ผมพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเพิ่มเพื่อนที่ LINE ไปที่ LINE ที่เราใช้อะ LINE LINE นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ใส่ Line แอดนะก็คือ @ZINZAE จากนั้นก็กดปุ่มผูกดวงนะครับจะเห็นว่ามีแค่กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดนะครับถ้าไม่รู้เวลาเกิดก็ติ๊กไปนะครับแต่ถ้ารู้เวลาเกิดจะดีมากนะและแนะนำว่าควรรู้นะแล้วก็ใส่จังหวัดที่คุณเกิดนะครับจังหวัดที่เกิดนะไม่ได้จังหวัดที่คุณอยู่ปัจจุบันนะบางคนถามมาผมเกิดลพบุรีแต่ผมทำงานโคราชแบบนี้ใส่อะไรใส่ลพบุรีสิครับเกิดที่ไหนก็ใส่ที่นั่นนะครับคุณสูดลมหายใจแรกร้องอูแวที่จังหวัดไหนนั่นแหละจังหวัดนั้นน่ะคือจุดเริ่มต้นชีวิตของคุณนั่นเองพูดอย่างนี้เข้าใจไหมเนาะแล้วก็ใส่โค้ด456 ใส่โค้ดนี้จะได้เริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30 วันที่พูดมาเห็นไหมครับไม่มีกรอกชื่อไม่มีกรอกนามสกุลไม่มีกรอกเบอร์โทรศัพท์ไม่มีกรอกอีเมลไม่มีกรอกบัตรประชาชนไม่มีกรอกบัตรเครดิตตัดเงินคุณไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่ามโนอย่ากลัวไปก่อนอย่าตีตนไปก่อนใครว่าเดี๋ยวจะถูกตัดเงินนะพูดย้ำมากเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีหลายคนครับทักมานะแล้วก็กลัวโดนตัดเงินก็คนมันหลอกกันเยอะคุณพูดแบบนี้เนี่ยผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเหมือนคุณกำลังกล่าวหาว่าผมกำลังมาหลอกคุณอยู่ถามว่าผมไปหลอกคุณได้ไหมคุณเปิดช่อง YouTube ผมดูเนี่ยคุณเสียตังค์ป่ะคุณยังไม่ได้เสียตังค์เลยใช่ไหมแล้วผมเป็นช่องเดียวในประเทศไทยที่มีระบบเป็นของตัวเองคุณลองไปฟังช่องอื่นช่องไหนก็ได้เขามีระบบแจกคุณหรือเปล่าเขาไม่มีแต่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คุณคุณสมัครใจใช้ก็ใช้แต่คุณกลัวไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่คุณเองทั้งหมดเลยนะครับผมเองเนี่ยมีเจตนาที่ดีในการที่จะมาให้ความรู้เอาข้อมูลที่เป็นสถิติเนี่ยมาให้สติกับผู้คนนะครับจะสังเกตว่าช่องของผมเนี่ยผมไม่เคยพูดภาษาที่ฟังไม่เข้าใจผมใช้ภาษาง่ายๆเพื่อที่จะอยากสื่อสารกับคนที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็ได้นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าฟังแล้วฟังง่ายเข้าใจง่ายแถมยังมีการสอดแทรกความรู้ให้ด้วยนะครับและชอบช่องของเรานะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา